สวัสดีครับสมานชัย ส.สมหมาย
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สมหมาย
ก็ที่เดิมนี่เลย
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อมบ้างตอนนี้
มีหลายคนครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายอยู่เนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้26ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
59
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้ต้องมาเจอลาเอล
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยต่อย
ครั้งแรกด้วย
ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาอยู่
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายครับ
วันนี้มาเจอลาเอลนะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ไปเรื่อยๆตามยิง
ก็ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเด็กค่อยแก้ไขอุ้ยก็เวทีเลย
ครับ
ล่าสุดต่อยเวที
ได้ไว้ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
บินลาดินครับ
เปมัง
เพครับ
พ่ายแพ้คะแนนเหรอ
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้น125
125วันนี้ต่อย127เลยใหญ่ไปไหม
ครับ ใหญ่ไป
หรือว่าเราปล่อยขึ้นมาด้วย
ปล่อยขึ้นมา
อ๋อแต่มันใหญ่เนาะเมื่อเช้ามาเป็นรถเท่าไหร่
ครับ ลดปอนด์หนึ่งครับ
บอลหนึ่งก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
มาแจ้งเกิด
เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับไฟนี้
ประมาณ2 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
100 กว่า
คนจังหวัด
สตูลครับ
เอาเด็กสตูลฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวสตูลช่วยเชียร์ด้วยเต็มที่แน่นอน
วันนี้ ขอโชคดีขอบคุณมากครับ